หน้าใส ไร้สิว ผิวนุ่ม เพิ่มความชุ่มชื้น คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวด้วย Acne Combo 13 ขั้นตอน 1. Cleansing Glow ทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก ด้วยคุณสมบัติถนอมผิว อ่อนโยนต่อผิว 2. นวดอุ่นด้วยเครื่องโฟโนมาสาจอุณหภูมิ 36 องศา 5 นาที เพื่อเปิดรูขุมขน ละลายสิวอุดตัน ทำให้กดสิวง่ายขึ้น ตอนทำรู้สึกอุ่นๆ สบายผิวมากเลยค่ะ 3. Acne Clear เป็นการกดสิวและเคลียร์สิวทั่วใบหน้า ตอนทำพี่ๆมือเบามากเลยค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ 4. มาร์คฉายแสงด้วย Blue Light เป็นเวลา 10 นาที เพื่อลดการอักเสบและฆ่าเชื้อสิวค่ะ 5. นวดเย็นด้วยเครื่อง Cryo Massage อุณหภูมิ 4 องศาเป็นเวลา 10 นาที และช่วยผลักวิตามินเข้าสู่ชั้นผิวค่ะ ตอนทำรู้สึกว่าเย็นแล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ 6. นวดผลักอะโลเวล่าเจลเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว 7. นวดผลักคอลลาเจนเจลเพื่อเพิ่มความนุ่มให้กับผิว 8. นวดผลักทรานสมินเจลเพื่อเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิว 9. มาร์กหน้าด้วยอะโลเวล่ามาสก์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดรอยแดงให้กับผิว ตอนมาร์กรู้สึกว่ากลิ่นหอมมากเลยค่ะ 10. บำรุงด้วย Balancing Toner นำเข้าจากเกาหลี เพื่อปรับสภาพผิวพร้อมรับการบำรุง 11. ลงครีม whitening เพื่อความกระจ่างใสบำรุงผิวอย่างล้ำลึก 12. ลงครีมกันแดด ขั้นตอนสุดท้าย Back Peel ทรีทเมนต์ผลัดเซลล์ผิว ช่วยปรับสภาพผิวให้กระจ่างใส พร้อมยับยั้งแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิว ทาทั้งหมด 3 รอบ แต่ละรอบเว้น 5 นาที หลังจากทำ Back Peel ต้องงดล้างหน้าเป็นเวลา 6 ชั่วโมง
อัปเดตสำหรับที่บัวไปทำทรีทเมนต์มาที่ Arner Clinic นะคะ ก็บัวไปทำตัวมาร์คสิวมานะคะ พอแบบมาร์คเสร็จอะไรเงี้ยสิวก็แห้งแล้วก็ไม่กลับมาขึ้นอีกนะคะทุกคนแต่งหน้าติดทนขึ้นนะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบผิวหน้าอะไรเงี้ยมันขาวขึ้นนี่ หน้าใสแล้วจ้า